ทิศทางของค่าเงินบาทของไทยค่ะ ขยับแข็งค่าเช่นกันนะคะ อ่อนเรียกว่าปรับแข็งค่าขึ้นมาทะลุที่ระดับ สามสิบสี่ บาทแล้ว เปิดตลาดนะคะในวันนี้ที่ระดับ สามสิบสี่ บาท เก้าสิบแปด สตางค์ค่ะ ดังนั้นภาพรวมของการลงทุนเหล่านี้จะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยอย่างไร ติดตามได้ใน Trade Time ค่ะ Trade Time เช้าวันนี้นะคะ พูดคุยกับคุณสุโชติ ธีระวรรณรัตน์ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากบริษัทหลักทรัพย์ เค จี ไอ ประเทศไทยค่ะ สวัสดีค่ะคุณสุโชติค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับหุ้นไทยก็ขยับบวกขึ้นมาได้นิดหน่อยนะครับพยายามจะไปทดสอบ พันสี่ร้อย แต่ก็ยังไม่ผ่านนะครับ ช่วงนี้มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง พอมีแรงฟื้นอะไรได้บ้างไหมฮะ
ครับ ก็หลังจากที่ตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่ามีปัจจัยลบกดดันในช่วงของสัปดาห์ที่ผ่านมานะค่อนข้างเยอะเลยนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวนะครับ
อืม
หลังจากที่มีความกังวลกันว่าจำนวนนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยอาจจะพลาดเป้านะครับ แล้วก็ต้องบอกว่าก็ต้องบอกว่าในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นปัจจัยที่นักลงทุนให้ความหวังไว้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับ ว่าจะเป็นตัวช่วยดึงในเรื่องของภาคเศรษฐกิจไทยขึ้นมาได้นะครับ แต่พอพลาดเป้าเนี่ยก็เลยทำให้สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีแรงขายเกิดขึ้นค่อนข้างหนักนะครับในหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวของไทยนะครับสำหรับในช่วงของวันนี้สัปดาห์นี้เองนะครับผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มมีปัจจัยบวกเข้ามาเติมบ้างนะครับก็อันดับแรกเลยนะครับปัจจัยทางจากทางฝั่งต่างประเทศเองนะครับก็คือในเรื่องของตัวดอกเบี้ยทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยหลังจากที่ตัวเลขยอดขายบ้านใหม่เดือนตุลาคมของทางฝั่งสหรัฐออกมาค่อนข้างที่จะต่ำนะครับต่ำกว่าที่คอนเซนแซสคาดเนี่ยมันก็เลยไปหนุนมุมมองนะครับว่าเอ๊ะอย่างนี้เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นดอกเบี้ยต่อลำบากแล้วนะครับอาจจะต้องมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับแล้วก็อีกมุมนึงนะครับก็คือการประมูลพันธบัตร รัฐบาลอายุ ห้า ปีของสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างดีนะฮะก็เลยทำให้บอนด์ยิลด์สหรัฐเนี่ยปรับตัวลงมาอันนี้ก็ถือว่าเป็นด้านที่เป็นด้านบวกเกิดขึ้นในตลาดการเงินนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐเนี่ยอ่อนค่าลงมาทันทีเช่นกันนะครับก็หนุนให้ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอันนี้เป็นปัจจัยแรกที่หนุนกับในเรื่องของภาพรวมการลงทุนในตลาดหุ้นไทยก่อนนะครับสำหรับปัจจัยในประเทศเองนะครับแม้ว่าในเรื่องของภาคการท่องเที่ยวอาจจะดูแผ่วไปบ้างนะครับแต่ว่าในช่วงวันนี้เองเนี่ยเชื่อว่าน่าจะมีปัจจัยบวกเข้ามาเติมบ้างก็คือในเรื่องของมาตรการ e-refund นะครับซึ่งน่าจะมีการอนุมัติออกมาเป็นทางการวันนี้นะครับซึ่งถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเป็นลักษณะของโครงการช็อปช่วยชาติในอดีตนั่นเองนะครับแล้วก็จะมีการแถลงนะครับในเรื่องของมาตรการแก้หนี้นอกระบบนะซึ่งตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นข่าวที่นักลงทุนติดตามดูอยู่นะครับถ้าเกิดว่ามีปัจจัยบวกเติมเข้ามาได้เนี่ยเราไม่มีปัจจัยลบอะไรเพิ่มเติมนะครับตลาดหุ้นไทยน่าจะเริ่มยืนไซด์เวย์ได้นะครับโดยผมประเมินกรอบในช่วงของวันนี้เองเอาไว้เนี่ยน่าจะอยู่แถวๆแนวรับ หนึ่ง พันสามร้อยแปดสิบห้า ในส่วนของแนวต้านนะครับผมมองว่า หนึ่งพันสี่ร้อย จุดเนี่ยเป็นจิตวิทยานะครับแต่ถ้าแนวต้านในเชิงกราฟจริงๆเนี่ยน่าจะอยู่แถวๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้า นะครับ
ครับ
ค่ะ ในจังหวะตอนนี้เนี่ยนะคะ เราแนะนำการลงทุนของนักลงทุนยังไงบ้างคะ พอจะมีธีมอะไรที่น่าจะมีความน่าสนใจในช่วงเวลานี้บ้างอะค่ะ
ครับตอนนี้ก็ผมมองว่าในเรื่องของเศรษฐกิจทางฝั่งต่างประเทศเนี่ยน่าจะเริ่มมีข่าวที่พอจะเป็นบวกอยู่บ้างนะครับก็คือตัวเลขส่งออกของไทยนะครับที่เมื่อวันรายงานออกมาก็ถือว่ามีการฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับหุ้นที่ผมมองว่าน่าจะพอที่จะเล่นเก็งกำไรได้ช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นหุ้นที่เชื่อมโยงกับในเรื่องของการส่งออกสำหรับหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการบริโภคในประเทศเดี๋ยวรอการแถลงของรัฐบาลช่วงบ่ายนิดนึงนะครับแต่ถ้ามาดูที่หุ้นเกี่ยวข้องกับการส่งออกนะครับก็ผมมองไปที่ตัว ที ยู นะครับหรือไทยยูเนียนนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยการส่งออกอาหารสัตว์เลี้ยงของบริษัทลูกเขาเนี่ยถือว่าฟื้นตัวขึ้นมาค่อนข้างดีนะครับขณะที่ตัว ที ยู ที่เป็นบริษัทแม่เองเนี่ยค่อนข้างจะ laggard นะครับทั้งในเชิงของราคาแล้วก็ในเชิงของ valuation นะครับตอนนี้ พี อี ratio เนี่ยอยู่แถวๆสิบเท่านิดๆเองนะครับสำหรับตัว ที ยู หรือไทยยูเนียนนะครับ
อืม
อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมมองว่าน่าจะมีประเด็นบวกเติมเข้ามาบ้างก็คือตัว เอส ซี จี พี นะครับหรือ เอส ซี จี Packaging นะครับบริษัทลูกอีกตัวหนึ่งของกลุ่ม เอส ซี ซี นะครับโดยประเด็นบวกที่ผมประเมินไว้เนี่ยก็คือในเรื่องของการช้อปปิ้งออนไลน์ทั่วโลกนะครับก็ล่าสุดนะครับไม่ว่าจะเป็นวันคนโสดที่จีน สิบเอ็ด สิบเอ็ด นะครับแล้วก็ในเรื่องของ Black Friday
ครับ
ต้องบอกว่ายอดช้อปปิ้งออนไลน์เนี่ยค่อนข้างจะเติบโตดีมาก
อืม
นะครับซึ่งมันก็จะไปหนุนในเรื่องของอุปสงค์การใช้กล่องกระดาษแล้วก็ packaging ต่างๆตามมาซึ่งก็จะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์เราคาดการณ์ว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยน่าจะเริ่มเห็นภาพของการฟื้นตัวของผลประกอบการนะครับสำหรับตัว เอส ซี จี พี ได้นะครับ
ฮะ ภาพของตลาดหุ้นไทยในช่วง อ่า มองไปสักเดือนธันวาคมเนี่ย มีปัจจัยไหนพอจะลุ้นได้ไหมครับว่าตลาดหุ้นไทยจะขึ้นมาในช่วงปลายปีนี้
ครับ
หรือว่าทั้งหมดคงจะต้องไปรอลุ้นกันปีหน้าแล้ว
ผมอยากให้ไปรอลุ้นปีหน้ามากกว่านะครับเพราะตอนนี้เนี่ยประเด็นต่างๆนะครับต้องบอกว่ากำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยเนี่ยหรือ อี พี เอส ของ Set Index เนี่ย
อืม
อยู่ในเกณฑ์ที่ไม่น่าสนใจการลงทุนนะครับอันนี้ถ้าพูดกันตรงๆนะครับแต่ว่าแล้วก็นักลงทุนตอนนี้เนี่ยถ้าเป็นสถานการณ์ปกติเราจะไปใช้ประมาณการปีหน้าละนะครับในเรื่องของการตัดสินใจลงทุนแต่ว่าตอนนี้เนี่ยความเชื่อมั่นถือว่าน้อยมากนะครับก็เลยผมมองว่าในช่วงเดือนธันวาคมนี้เนี่ยทำได้ก็เต็มที่ก็เป็นลักษณะการประคองตัวนะครับแล้วก็อาจจะมีเม็ดเงินจากกองทุน
ครับ อืม
อี เอส จี เข้ามาช่วยเสริมนะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่อาจจะลุ้นๆอยู่บ้างนะครับก็คือในเรื่องของบอนด์ยิวนะครับทางฝั่งสหรัฐถ้าเกิดว่ามีการปรับตัวลงได้อย่างต่อเนื่องเนี่ยอาจจะยังพร้อมหนุนนะครับในเรื่องของเม็ดเงินฟันฟลอนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าต่างชาติไม่ได้ขายนะครับแล้วก็กองทุนไทยเป็นฝั่งซื้อเนี่ยก็น่าจะทำให้
ครับ
Set Index เนี่ยเป็นลักษณะการฟื้นตัวขึ้นไปยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้นะครับแต่ว่าคาดหวังจริงๆเนี่ยผมอยากให้ไปคาดหวังในเรื่องของต้นปีหน้านะครับให้มีการเปลี่ยนปีปฏิทินแล้วก็มีลักษณะของการปรับพอร์ตการลงทุนใหม่ของนักลงทุนสถาบันนะครับ
ค่ะ ตอนนี้เนี่ยถ้าหากว่าเราฟังดูแล้วเนี่ยนะคะ ต่างชาติเนี่ยไม่ซื้อ เพราะเราคาดหวังให้เขาไม่ขายเนี่ยนะคะ <laughs> จากปัจจัยต่างๆ มันพอจะมีอะไรที่ไปดึงดูดให้เขากลับเข้ามาซื้อสุทธิในตลาดหุ้นไทยได้บ้างไหมคะ
ครับหลักๆเนี่ยเม็ดเงินที่ไหลเข้าไหลออกเนี่ยหลักๆเลยนะครับผมมองเป็นในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยนะครับมีส่วนพอสมควรนะครับในเรื่องของการหมุนเงินเข้ามาที่สินทรัพย์เสี่ยง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าอัตราดอกเบี้ยทางฝั่งสหรัฐเนี่ยมีแนวโน้มที่จะปรับตัวลงได้จริง
ครับ
นะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐมีแนวโน้มอ่อนค่าลงนะครับการที่นักลงทุนต่างชาติจะเริ่มมองตลาดหุ้นเกิดใหม่นะครับก็จะมีโอกาสกลับมาเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าไฮไลท์จะอยู่ตรงนั้นเป็นหลักนะเรื่องรองตามมาเนี่ยก็คือในเรื่องของเศรษฐกิจไทยแล้วก็กำไรของบริษัทจดทะเบียนไทยปีหน้าเนี่ยต้องมาตามนัดให้ได้นะครับต้องบอกว่าปีนี้เนี่ยถือว่าค่อนข้างผิดคาดไปเยอะเหมือนกันนะครับ
อืม โอเค ได้ครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุโชตินะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ